สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับน้องบีก็มาเผยความลับบ้านหลังนี้นะครับอันนี้อย่าไปสนใจนะครับ ในบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะครับแป๊บนึงมันโหลดอยู่ มันนานนิดนึงนะครับพอดีเพิ่งเข้าแบบมาอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาไขปริศนาบ้านหลังนี้กันว่ามันมีความลับอะไรไหม อ่ะ ที่น้องมีไปดูมานะครับมันก็จะมีความลับประมาณ2อย่างนะ ที่เราไม่มีเคยเล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันงั้นเดี๋ยวเรามีขอไปสร้างบ้านที่ทะเลกันนะ ไอ้บ้านหลังนี้ มัน แค่นี้นะ เดี๋ยวเรามีหยุดก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในบ้านนี้มันมีอะไรบ้างนะ อันนี้นำสำรวจก่อนนะแล้วค่อยมาเผยความลับกันเดี๋ยวแป๊บนึง พอเราเข้าบ้านมานะครับ นี่เลยมันก็จะมีพวกแบบ ห้องรับแขกเลยนะ เสร็จแล้วมา ประมาณข้างหลังบ้านนะครับก็จะมีเป็นห้องครัวเนาะ แต่เราไปดูชั้น2นะครับ ชั้น2ก็มีประมาณเป็นห้องนอนนะครับมีคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็มีครับ เขาประดับได้สวยมากเลยนะครับแล้วก็มีนี่เลย มีผ้าม่านด้วยสวยมากแล้วมีชอบ เสร็จแล้ว มันจะมีประตูตรงนี้ใช่ไหมตรงประมาณห้องครัวนะครับพอออกมาก็จะเป็นนี่เลยมีสระน้ำส่วนตัวของบ้านเรานะคะ แล้วตรงรอบๆบ้านนะก็จะเป็นแบบพวกแบบนั่งพักอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองขึ้นชั้น2ตรงนี้กัน มันมีบันไดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน พอขึ้นมานะครับมันก็จะมีสไลเดอร์ใช่ไหม นั่งไป เสร็จแล้ววู้ ยิปปี้สนุกมาก หายใจเอาไม่ออกไป หายใจ เมื่อกี้พูดหายใจ ไม่ออก โทษทีนะภาษาอีสานเด็กเลย ขอโทษนะคะถ้าพูดผิดนะก็ขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้ เรียนภาษาอังกฤษจนจะจำภาษาไทยได้แล้วทุกคน เรียนภาษาอังกฤษเยอะเกินไปก็เป็นไง จำภาษาไทยแทบไม่ได้เลยครับ ความแบบเลยกันนะเดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เรามาอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนขึ้นไปบันไดตรงอันนี้นะครับเนี่ยนะบันไดเนี่ย ให้ขึ้นเลย บนชั้น2นะ พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราไปทางนี้นะ ให้เราขึ้นไปบนหลังคาตรงนี้ เห็นไหม แล้วจะมีไอ้ปั๊มนะครับ ให้กระโดดขึ้นไป แล้วก็ปึ๊ด นี่ อิด เอออึด เอ้ยอึด เอออึด นี่ อันนี้ความจริงมันเป็นสายรุ้ง อาจจะยังโหลดไม่เสร็จอะไรอย่างนี้เปล่า ยังโหลดไม่เสร็จอีกคน โทษทีนะครับมันเน็ตมันช้านิดนึงเนาะ ลืมบอกไปตรงนั้นทำให้อันสุดท้ายนะครับมันไอ้ใส่ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูความลับอันนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมแล้วมันจะมีอันที่มันยังไม่ได้ใส่นะครับเป็นอันนี้เราก็มีเผยความลับแล้วเลยทำให้ มันคือน้องมีใส่ไปแล้วไงแล้วมันก็จะมีถ้าเราใส่เสร็จ ทั้งหมดนะถ้าเราใส่เสร็จทั้งหมดเรามี มันจะมีเนี่ย ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนเข้ามาแล้วมันเรา แล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับพูดผิดนิดนึงนะขออภัยด้วย อันนี้คือความที่ใส่มันอยู่ไหนบ้าง พอเรามาตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นในวงกลมนี้ไหม เอาขึ้นมา เสร็จแล้ว ใส่ตรงนี้อันที่สอง อันที่สองมันจะอยู่ในบ้านนะครับ ก็ให้มาใส่เดี๋ยวอีบอก อันที่สามนะเราต้องขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ ให้ขึ้นไปบนชั้นสองตรงนี้นะ เสร็จแล้วมาตรงนี้ ทุกคนมาตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีนี้กดไปเลย พอกดแล้วนะครับ เอ้ย แล้วก็มาใส่นะครับมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาไปเลยนี่มันสวยมากนะมันมีอควาเรียมเลยเห็นไหม มีอควาเรียมด้วย นะครับเรามี ในวันนี้นะน้องมีก็ เผยความลับของบ้าน กลางทะเลบ้านหลังนี้แล้ว เดี๋ยวน้องมีก็จะมาเฉลยความลับ เผยความลับ บ้าน หลังนี้นะว่ามันมีอะไรบ้างความลับ เราไปดูกันนะครับคลิปหน้านะ แต่คลิปนี้น้องมีเอาแค่นี้ก็พอเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมีทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย